สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Sword Warrior นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 25 เดือนสิงหานะครับ ช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับ Developer หรือผู้ทำแมปนี้นะครับ ถ้า Developer คือเป็นศัพท์พวกวิทคอมนะครับ หรือพวกโปรแกรมเมอร์ครับ ก็คือแปลว่าคนที่สร้างแมปหรือผู้นักพัฒนานะครับ ได้อัปเดตเวอร์ชัน1.8.0 นะครับ ก็มี Skibidi Event 3 นะครับ หรือ Skibidi Event 3 นั่นเองครับ เข้ามาครับ นี่ครับ หลังจากที่มีรูปทีมผีหัวส้วม หรือเอเลี่ยนหัวส้วมครับ ที่วางอยู่บริเวณนี้ครับ หายไปเลยครับ กลายเป็น Titan SpeakerMan เวอร์ชันติดเชื้อนะครับ ก็มีหนึ่งฮีโร่ใหม่ ฮีโร่ใหม่ที่นี้ก็คือ Titan TV นี่เองนะครับ บอสตัวโหดของเรา แบบนี้ไม่รู้ทำโหดไหมนะครับ แต่ตามจริงอะ Titan TV ถือว่าโหดนะครับ ไม่งั้นไม่โดนลุมกินโต๊ะหรอกครับอ่ะก็มีอัปเดตฮีโร่ใหม่นะครับ Titan TV Man แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเครื่องประดับนะครับ แล้วก็ดาบใหม่ครับ Breaking Sword เท่นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะแลกมาแล้วก็มาอันนั้นด้วย มาไอเขาเรียกอะไรล่ะ Sword Deck อะครับ เปลี่ยนรูปลักษณ์อะแล้วก็ดาบเล่มที่2น่าจะเป็นตัวนี้ครับ น่าจะเป็นดาบกิจกรรมนะครับ ผมเดาหรือ top 50นั่นเองนะครับ รางวัล 670 เลยนะเออ สวยนะทำไม อ๋อ เลขเลเวลตัวเองเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ ก็ครบแล้ว แล้วก็เครื่องประดับใหม่ เครื่องประดับใหม่ในที่นี้ก็คือเป็นเครื่องประดับของไททันนะครับ ได้เป็นบอส Titan TV Man ใช่แล้วครับ นี่ครับซาวสงสัยเป็นตาดืดอะไรประมาณนี้ครับ ผมเดานะ นี่แหละ เพิ่มอะไรบ้างเนี่ย ก็ยังไม่รู้นะครับว่าผมยังไม่ได้ฮะไว้รอเดี๋ยวไว้รอแลกกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เวอร์ชันอัปเดต 1.8.0 ก็คือ Skibidi Event 3 อัปเดตแล้วนะครับ เข้าไปได้มีเวลา 13 วันนี่ครับ เช็คแต่ละวันเช็คตรงนี้นะครับ ตัวเลขตัวนี้จะเป็นการนับถอยหลัง แล้วก็ดาบใหม่ 2 เล่มครับ ดูรูปได้ที่ ดาบนะครับนี่ตรงดาบเด็กเลยครับนี่อันนี้ครับอันนี้ยังไม่รู้ว่าแลกไงนะครับ เดี๋ยวผมไปหามา เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาครับ แล้วก็ เครื่องประดับใหม่ก็คือเครื่องประดับบอสทีวีแมนครับก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไป เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นบอส เข้าไปเล่นกิจกรรม Skibidi 3นะครับแต่ผมก็ได้ถามน้องๆเขานะครับ น้องเอิร์ธ ไม่รู้น้องหรือเปล่านะครับเอิร์ธอะไรนะเดี๋ยวดูด้านขวาไปหรือยัง เอิร์ธเทพซ่า007น่าจะเป็นน้องครับเพราะว่าชื่อนี้ฮิตมากครับเอิร์ธเทพซ่า007เอ้ย007บอกว่า อะไรผมถามแบบมันเล่นเป็นยังไงมันมี50 wave อ่านไม่ได้ไงอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอายุถึงมันต้องพิมพ์ O หรือ0จุดใช่ไหมครับเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวผมสื่อสารโดยการพิมพ์0จุดนะ ง่ายอยู่อันนี้บอกง่ายอยู่ อันนี้บอกบอสโหด <laughs> ข้ามไป50เลย โอเค น้องบอกง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปลุยละทั้งนั้น ก็ เดี๋ยวกดดูร้านค้านะครับที่มีอัปเดตนะครับแล้วก็ ครับ วันหนึ่งได้ 6K 6,000 อัน ก็น่าจะ3วันก็ได้แล้วครับนี่ครับส่วนใครรีบ Robux ครับ <laughs> แต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องซื้อหรอกครับเก็บไว้ซื้ออันอื่นดีกว่าซื้อพวกฮีโร่เทพทู หรืออันอื่นจะดีกว่าครับอันนี้อดทนหน่อยเดี๋ยวก็ได้มาครับ3วันได้ละ4วันก็ได้แล้วนี่ครับ ได้ครบเลยเนี่ยทั้งบอสไททันทีวีแมนแล้วก็เครื่องประดับนะครับ อ่ะ ไป นอกนั้นก็การ reskill แจก golden กุญแจเปิดกล่องมาสนุกนะครับกุญแจทองแจก2อัน การ์ด reskill 1อันเดี๋ยวว่าไป reskill เดี๋ยวผมมารีเอาแต้มให้มันสูงๆกว่ากลัวกดรีแล้วแบบ ไอ้นี่อัปเดตเนี่ยโอ้ แต่คราวนี้มีกิจที่จะได้การ์ด reskill แล้วครับเดี๋ยวผมจะ reskill ละ นอกนั้นก็เหมือนเดิมครับ <coughs> XP คูณ2แล้วก็เพชรคูณ2ครับประมาณนี้ ไป go เฮ้ย เอ้าเดี๋ยวครับ ผมไม่ได้เล่น Titan SpeakerMan นานเฮ้ยเขาเปลี่ยน โมเดลเหรอไม่ใช่เปลี่ยนโมเดลปรับให้มันสวยขึ้นสีแดงเท่ดี เฮ้ย เพิ่งเห็น สีแดงเท่ดีนะครับเหลี่ยมๆเนี่ยตามสไตล์ Roblox ไป go เอาไม่ใช่เข้าผิดอัน ไปครับมีน้องเข้าไปเล่นละ ตามจริงน้องเขาผ่านนะครับไหนเล่นไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะเพลง วะ ดูซิเพลงอะไร อู้ เอา เฮ้ย เดี๋ยวเปิด auto ก่อน เอาเฮ้ยทำไมมาขึ้น 4-2 แล้ว เดี๋ยว แล้วต้องเรียกไง มีเสียงอยู่เฮ้ย มันเยอะจัง <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจาก ผมเข้ามาเล่นนัดขึ้น 4-3 แล้วก็แบบลงครั้งแรกครับมันก็จะ ไม่สามารถอธิบายรายละเอียดได้นะครับอันนี้ผมก็ยังงงอยู่เลย เวล10 up defense อ๋อเหมือน เกรียน TD นี่เองกีน TD ครับ ต้นฉบับถ้าผมจำไม่ผิดมันมาจาก map Dota ครับ ที่เขาสร้าง map เองอะ เกียน TD ถ้าจำไม่ผิดครับ ในทีมงานผมเขาจะเรียกว่าเกรียน TD ไม่ใช่กิน TD เป็นแบบ ป้องกันนี่ครับแบบนี้ครับ เฮ้ยน้องสร้างอะไรโอ้ยเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปแอบเล่นคนเดียว ไปแบบ เข้าห้อง VIP คนอื่นนะครับแบบ ผมมีเพื่อนคนจีนอยู่เขาแบบเป็น VIP ห้องเขามี VIP อยู่แล้วผมจะ เข้าไปครับคนจีนเลยครับ พูดภาษาอังกฤษ จำชื่อไม่ได้ละ เป็นภาษาจีนเลยเดี๋ยวผมต้องไปเข้าแบบคนเดียว ผมสร้างอะไรบ้างเนี่ย ถ้าผมเดา น่าจะสร้าง เอ๊ะ ไม่รู้เรื่องเลย น้องน่าจะสร้างแบบ Titan Cameraman มาป้องกันนะครับโอ้โห เดี๋ยวถอยก่อน เล่นยังไงนี่ สร้างแล้วป้องกันเหรอ เอาผมแต้มน้อยนี่อย่างเงี้ยไหนมันเก็บยังไงเนี่ยโอ้ได้1,200เอง อีกคนนึงก็ต้องพิมพ์ศูนย์ด้วย <laughs> โอ้ยมันคือตัวมันใหญ่เกินนะครับผมก็เดี๋ยวจะลองออกไปดูแบบ นี้ก่อน ไหน damage อะไร อ๋อเป็นรูปแบบเดิม แอคแท็ก เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวผม จะไปเล่นคนเดียวนะครับ <laughs> โอ้อันนี้น้องบอก น้องลุยมาจนถึง จนจะจบแล้วครับ ตอนแรกน้องก็แบบเล่นจบไปแล้วครับไปมาแบบเหมือน เขาจะเข้ามาเล่นด้วยผมแล้วแต่เข้าไปก่อนครับผมกำลังสำรวจอันอื่นอยู่ครับ ป้องกันฐานใช่ไหม ไหนเลือดนี่เหรอไหนใคร อ๋อตัวบักใหญ่นี่เอง Titan SpeakerMan เอ้า ยังติดเชื้ออยู่ใช่ไหมนี่โดนสะกดจิตอยู่มองไม่ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนครับใช่ติดเชื้ออยู่ ไปใส่ <laughs> โอ้ย ไม่รู้เสียงไมค์ทับหรือเปล่าครับเพราะว่าผมอัดแบบไม่ได้เสียงเอาเสียงมาทับนะครับ เสียงมันก็จะเบาหน่อยครับ คืออัดแบบสไตล์ stream ครับแต่ไม่ใช่ stream ซื้อจบแล้วได้อะไร ก็ยังไม่ครบอยู่ดี ต้องเข้าใหม่ใช่ไหมนี่ โอ้เลือดเหลือแค่นี้นะนี่ อ๋อแล้วได้เป็นพวกเราแล้วเอาจบ จบแล้ว โดนทับ เอายังไม่ครบเลย โอ้นานอยู่นะนี่ โอเค เดี๋ยวเข้าไปเล่นคนเดียวครับ